สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะมาอ่านเรื่องราวสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่เรื่องราวสถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า วันนี้จะมาอ่านด้วย2สำรับ Price Tier Tarot นะคะ แล้วก็ Oracle พันตานะคะ ในหัวข้อมีใครบางคนอยากจะเอาชนะใจและมัดใจคุณนะคะ ใครคนนั้นคือใคร ผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็น LGBTQ+ คุณก็นำไปสลับพลังงานเอานะคะ มีสติทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะว่านี่คืออะไรคะ ดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ นำไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ อินได้นิดหน่อย แต่อย่าเครียด อย่าซีเรียสจนเกินไปนะคะ รับพลังงานดีๆไป เราไปเริ่มกันเลยไหมจ๊ะ ก่อนเราจะไปเราก็มาเปิดวันที่เกี่ยวข้อง ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณ หรือใครคนนั้นนะคะ ใครเขาอยากจะมัดใจคุณเอาชนะใจคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ ใจแข็งปิดกั้นความรู้สึกก็ได้นะคะ เรามาดูกันเขาเป็นใคร ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือ LGBTQ+ นะคะ ออกมาหล่นมา2ใบนะคะ เปิด8ใบเหมือนเดิมนะคะ หมอตาลจะมาเปิด8ใบ วันขึ้นเยอะแฮะ เน้นไปที่วันเลยนะเนี่ยวันนี้เนี่ย มีวัน จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส เสาร์ ลัคนาราศีอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ที่ธนู มังกร สิงห์ พลังงานตัวเลขนะคะ 24 25 42 52 35 34 43 53 49 94 นะคะ หมายเลข 79 97 59 95 นะคะ หมายเลข 70 หมายเลข 50 นะคะ ถ้ามีเพิ่มที่ทาโร่ ถ้าเป็นลัคนาราศีเดี๋ยวหมอตาลจะบอกนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรนึกถึง energy ใครคนนี้ไว้นะคะ จะใช่คนในใจของคุณหรือเปล่า เขาเป็นใครกันเอ่ย เรามาดูทาโร่สำรับนี้จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวหมอตาลขอจัดพื้นที่นิดนึง จะได้วางแขนสะดวก มาเริ่มกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ขอให้คำทำนายครั้งนี้ บอกว่าเขาเป็นใครคนที่อยากเอาชนะใจคุณอยากมัดใจคุณนะคะ อยากแสดงความรักที่มีต่อคุณเขาคือใครคะ Nine of Wands นะคะไพ่ใบนี้ Nine of Wands หมอตาลจะให้ดูหน้าการ์ดชัดๆนะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างใหญ่นะ The Fool เขาเป็นใครอีก Ten of Wands Hangman Page of Wands หนักไปที่ธาตุไฟล้วนๆเลยนะคะเนี่ยวันนี้ ธาตุไฟมาแรงค่ะ มาแรงมากนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ5ใบก็ธาตุไฟหมดเลยอ่ะ เอามาละค่ะ Nine of Cups นะคะธาตุน้ำก็มานะคะ Ace of Wands Justice นะคะ Justice ไปนี้นะคะ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Swords ค่ะ เด่นๆไปที่ธาตุไฟค่ะ เด่นๆที่ธาตุไฟเลยธาตุอื่นๆมีนะคะ แต่น้อยมากนะคะ คนคนนี้เด่นที่ธาตุไฟมาก หลักๆเลยเมษสิงห์ธนูต้องมานะคะ เมษสิงห์ธนูมาธาตุอื่นก็มีค่ะแต่น้อยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ โสด มีเสน่ห์ โสด friendly โสดหน้าตาดี โสดดูเหมือนเจ้าชู้ โสดดูเหมือนมีใครคุยหลายๆคน แต่หมอตารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีใคร ไม่มีค่ะ แต่รูปลักษณ์ลักษณะภายนอกเขาเป็นเช่นนั้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนโสด เป็นคนที่มีภาระ ต้องดูแลรับผิดชอบงานอาชีพ หรือใครหลายๆคนอย่างเช่นอาจจะดูแบบว่าบริหารงานบริหาร สายงานลูกน้องต่างๆเนี่ยคอยดูคอยควบคุมอะไรแบบนี้นะคะ คือรับผิดชอบนะคะ มีความรับผิดชอบมากนะคะ คนคนนี้ของที่ทำงานและของที่บ้านด้วยนะคะ อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ อย่างเช่นผู้นำของคุณพ่อคุณแม่เขา เสาหลักของบ้านนะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้น เป็นคนที่มีกำแพงเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ เรามาดูคนคนนี้อยากเอาชนะใจคุณนะ มีไพ่ของ มั่นใจแล้วอะนะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักความชัดเจน รักความยุติธรรม ไม่คดโกงใครนะคะ ตรงไปตรงมา คิดอะไรรู้สึกอย่างนั้นก็พูดไปนะคะ แบบนั้น ลักษณะแบบนั้น เป็นคนที่ใจดี ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วย แต่การช่วยเหลือของเขามันจะต้องมีเหตุมีผลนะคะ ไม่ได้ช่วยไปแบบ เห็นใครก็ช่วย ใครเดือดร้อนก็ช่วยอะไรเงี้ย ไม่ จะต้องมีเหตุผลในการช่วยเหลือนะคะ เป็นคนชัดเจนค่ะ ชัดเจน ชัดเจน มีตรรกะ มีเหตุมีผล มีความคิด มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้เหมือนทุกอย่างดีนะ งานอาชีพการเงินดี ชีวิตส่วนตัวดี แต่ มีกรรมในเรื่องความรัก มีกรรมในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของโสดเนี่ย ไม่รู้ว่าโสดเนี่ย อาจจะแต่งงานมาแล้ว มากกว่า 1 ครั้งนะ บางคนก็ 1 ครั้ง บางคนก็ 2 ครั้ง เคยอยู่กินกับใครมาก็มีเหตุ จะต้องเลิก จะต้องจาก เพราะว่า ไม่ใช่ รักแท้ ไม่ใช่คู่กันนะคะ เหตุผลบางประการที่ทำให้เขาเป็นแฮงแมนเนี่ยนานมากนะ โสดมานาน เสียใจมานาน ผิดหวังมานาน กักขังตัวเองอยู่กับคนเดียว กักขังจิตวิญญาณ จะกักขังความรู้สึกอยู่ตัวคนเดียวมานานแล้วนะคะ เป็นโสดมามากกว่า 1 ปีค่ะนะ คนคนนี้ โสดแล้วมีความสุขด้วยนะ โสดแล้วก็ อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ เป็นคนรักอิสระมากค่ะ คนคนนี้รักอิสระมากนะคะ The Fool เกิดขึ้น ไม่ชอบอยู่ใต้กฎเกณฑ์บังคับของใครนะคะ เป็นคนชอบ ไปเดินป่า ออกกำลังกาย ทะเล ภูเขาแม่น้ำเนี่ย ชอบผจญภัย ชอบ extreme นะคะ ชอบในเรื่องแบบนั้น หรือไปเหม่อมองไฟก่อ ไปกางเต็นท์ ก่อกองไฟอะไรเงี้ย คนคนนี้ชอบในลักษณะแบบนั้นนะคะ น้ำตาลขอดูหน้าการ์ดหน่อย เป็นคนที่หนักเบาเอาสู้ค่ะ หนักเบาเอาสู้ เป็นคนที่ งานเนี่ยตอนนี้ที่เขามีสายงานสายอาชีพที่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความสามารถไม่ได้ใช้เส้นไม่ได้ใช้สาย ไม่ได้เอาเงินเข้าแลกนะคะคนคนนี้เป็นคนจริงนะจริงเลยแหละ น่ายกย่องนะคะเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างแต่ ขาดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่เป็นพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายสูงเป็นคนโสดที่แบบเคยผ่านชีวิตคู่มาแล้วชีวิตคู่ของเขาไม่ได้คบกับแฟนแค่ เดือน2เดือนแล้วเลิกนั่นไม่ใช่ชีวิตคู่ค่ะนั่นคือแฟนนั่นคือคนรักคู่รัก แต่ ถ้าโสดในลักษณะนี้คือต้องอยู่กินกันมาหลัก หลายเดือนหลายปี และมีเหตุจะต้องเลิกกันนั่นคือคนโสดที่ เป็นคนโสดที่เคยผ่านชีวิตคู่มาหนักหน่วงนะคะเจอทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะคะคนคนนี้แหละที่อยากชนะใจคุณ เอ๊ะเป็นคนมีตำหนินี่หมอตาลเป็นคนมีพันธะมาแล้วนี่อาจจะมีลูกแล้วก็ได้อะไรเงี้ย ก็เป็นในลักษณะนั้นที่ไพ่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเขามีลูกนะคะไม่ได้ขึ้นว่าเขามีลูกแต่ว่าเขาเป็น คนที่เคยมีอดีตความรักไม่ดีเป็นพลังงานของ คนเคยหย่ามาแล้วเคยแต่งงานมาแล้วแต่ตอนนี้ก็ โสดอยู่กับตัวเองและทำไมอ่ะการพบเจอกันคืออะไรอ่ะ งานมาเป็นหลักคุณและเขาอาจจะพบเจอกันโดยผ่านงานที่เขาทำ อาชีพที่เขาทำอยู่เจอกันจากนั้นลักษณะแบบนั้นนะคะ เจอกันแล้วมันรู้สึก มี passion มันรู้สึกต้องการ น่าค้นหาผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้อยากทำความรู้จัก คุณพิเศษนะคะไพ่ของ Ace of Wands เนี่ยนะคะคนคนนี้ปิดกั้นมานานนะสร้างกำแพงสูงมากนะคะกำแพงใจสูงมากนะคะ แล้วก็มาเจอคุณปุ๊บกำแพงนั้นมันทลายลงทลายความรู้สึกภายในเหมือนเจอคนที่ตามหานะคะแบบนั้นเลย และเริ่มอยากมีความรักเริ่มอยากมีความสัมพันธ์และ อยากจะเอาชนะใจคุณด้วยนะคะอยากเข้าหาคุณนะพูดง่ายๆนะคะ แต่ตัวเขาอะตอนที่เจอกันครั้งแรกเขายังทำอะไรไม่ได้นะยังทำอะไรไม่ได้ยังเป็นแฮงแมนอยู่ต้องรอต้องรอรอเพราะว่าอะไรเรามาดูขยายอีก5ใบนะคะ ทำไมจะต้องรอทำไมจะต้องเอาชนะใจคุณ High Priestess ค่ะ King of Wands Two of Swords Seven of Swords ค่ะ สุดท้ายนะคะ Lover คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คู่พรหมลิขิตนะคะ ความรักของคุณ เขาถูกจัดสรรมาว่าจะต้องรักกัน จะต้องเจอกัน จะต้องรู้จักกันนะคะ หมอตาลรู้สึกว่าทำไมจะต้องชนะใจคุณ ทำไมจะต้องมัดใจคุณ คุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง คุณอาจจะเป็นคนที่ ในมุมมองเขานะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีคนคุยอยู่แล้วหรือเปล่า คุณมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า คุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะ โปรไฟล์ดีแหละ มีเสน่ห์ คนวันจันทร์นะคะ ที่หมอตาลเห็น คนวันจันทร์ คนวันเสาร์นะคะ เด่นๆที่วันจันทร์ วันเสาร์ เพิ่มเติมก็คืออังคาร พุธ พฤหัสนะคะ คนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนที่มีออร่าในตัวเอง เป็นคนที่ใครหลายๆคนชื่นชอบชื่นชม และเขาอาจจะคิดว่า คุณมีใครในความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณคุยกับใครอยู่หรือเปล่า เขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะเข้ามา จะต้องรอ จะต้องให้แน่ใจ คนคนนี้เป็นคนที่เรื่องงานเกิดขึ้นเยอะนะคะ ไพ่ไม้เกิดขึ้นเยอะ มันมีในเรื่องของงานอาชีพของเขา อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเป็นบ้าเป็นหลัง ทำแต่งาน ทำแต่งาน โฟกัสแต่งาน งานเท่านั้นที่ทำให้ฉัน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อยู่กับมัน ทำงานและได้เงิน นั่นคือ สิ่งที่เขาโฟกัสอยู่ แต่การมาเจอคุณน่ะมันทำให้เขาเกิดความสับสนลังเล สองจิตสองใจไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่า คุณจะโสดเหมือนที่ โปรไฟล์บอกหรือเปล่า เหมือนที่เขารู้มาหรือเปล่า โสดจริงๆหรอ คนลักษณะอย่างคุณไม่น่าโสดนะ น่าจะมีใครหรือเปล่านะคะ ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ เก็บซ่อนนะคะ Seven of Swords เก็บซ่อนความรู้สึกที่มีไว้ มองไกลๆ ตาละห้อยอย่างเงี้ย ได้แต่มอง แต่ไม่กล้าแสดงตัว ไม่กล้าแสดงออกนะคะ แต่โชคชะตามันจะเปลี่ยนนะคะ โชคชะตามันจะพลิกผัน เพราะว่า Lover เกิดขึ้นมาเนี่ย คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ การที่คุณได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันถูกกำหนดไว้แล้ว ช่วงเวลาจังหวะ timing นะคะ ที่จะได้สานสัมพันธ์มันมีขึ้นค่ะ มันกำหนดไว้แล้วนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่เจอกันแรกๆ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน บางคนอยู่ในช่วงที่สื่อสารกันแล้ว พูดคุยกันแล้ว ทักหา แล้วก็จีบกันแล้วนะคะ สำหรับบางคน บางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูใจ คนคุยดูใจนะคะ เปิดรับกันอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังสองจิตสองใจว่า มันเหมือนเป็นไพ่ที่ต่างคนต่างระแวงอะ เอ๊ะ จะมีเราแค่คนเดียวจริงๆเหรอ จะคุยกับเราแค่คนเดียวจริงๆเหรอ เอ๊ะ จะมีใครอีกหรือเปล่าในความสัมพันธ์ มันเป็นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ มีวิบากกรรมในเรื่องความรักความสัมพันธ์มา เขาก็เลยระแวดระวังนะ ก็เลยระแวดระวัง หมอตาลเชื่อว่าถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้ คุณก็เช่นกัน คุณก็ระแวดระวังคนคนนี้เช่นกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างในตัวเองนะคะ 9ถ้วยอะนะ มีเสน่ห์มาก เป็นคน friendly นะคะ เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมีดีอะไรและนำออกมาใช้นะคะ คนคนนี้เป็นในลักษณะแบบนั้นนะ ส่วนตัวคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ น่าหลงใหลอะ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะคะ มีเสน่ห์ น่าเย้ายวน แล้วก็มันเป็นแรงดึงดูดที่ใครคนนี้ไม่สามารถต้านทานได้ ความรู้สึกที่เขามีอยู่นะ เขาเก็บไว้นะ แต่ก็สองจิตสองใจนะคะ คลื่นทะเลมันถาโถมมาก คลื่นไม่ได้สงบเลย ความรู้สึกของเขามันไม่ได้นิ่ง ภายในใจมันแบบ ถูกคลื่นกระทบ ถูกคลื่นซัดอยู่ตลอดเวลานะคะ สองจิตสองใจจะเข้าหายังไงจะทำยังไง ทำได้แต่ตอนเนี้ยทำงานหาเงินนะคะ ทำให้คุณได้เห็นว่าเขามีดีอะไรนะคะ ทำให้แบบ เธอจะต้องชื่นชมฉันในจุดนี้แหละ ฉันไม่รู้จะเข้าหายังไง ฉันก็เอาในจุดเนี้ย ความเป็นที่เป็นผู้ชายผู้หญิงที่เก่ง มีความสามารถ เลี้ยงชีพได้ ทำงานหาเงินได้ มีบ้าน มีรถ มีพร้อมทุกอย่างอะไรเงี้ย ทำให้เธอได้เห็น ทำให้เขาได้เห็นว่าฉันมีจุดดีประมาณนี้ เธอน่าจะสนใจฉันบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ take action ช้า ทำอะไรช้ามากนะคะ King of Swords เป็นคนที่จะต้องมั่นใจแล้ว จะต้องแน่ใจแล้วนะคะ ถึงจะลงมือทำนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ได้รีบร้อนนะ ไม่ได้แบบทัก อยู่ๆชอบคนนี้ เอ้ย ทักเข้าไปจีบเลย ไลน์เข้าไปจีบ แชทเข้าไปจีบเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่พลังงานสำหรับคนคนนี้ คนคนนี้จะชอบในเรื่องของค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆศึกษาอยู่ห่างๆ ดูอยู่ห่างๆ เรียนรู้อยู่ห่างๆ ถ้ามั่นใจแล้วถึงจะลงมือทำ มีไพ่ take action นะคะ แต่คนคนนี้จะคิดก่อน ทบทวนก่อน ดูก่อนว่า โสดจริงแท้หรือเปล่า หรือเธอมีแฟนแล้ว เขามีแฟนแล้วนะคะ จะต้องดูก่อนนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ใช่คนลักษณะแบบนั้นไหม ลักษณะเขาเป็นคนยังไงคะ คนคนนี้เป็นคนที่รูปร่าง มีบางคนก็มีซิกแพคนะคะ บางคนก็ มีกล้าม บางคนคือเนื้อเขาแน่นอะ <chuckles> หมดร้าน ไม่อยากลงรายละเอียด มันจะออกแบบล่อแหลมเกินไปนะ เนื้อเขาจะแน่น ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ มันจะไม่ได้แบบ อ่อนยวบยาบ เข้าใจใช่ไหมคะ จะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์อะ เป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากนะคะ เป็นคนในลักษณะแบบนั้นนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ดูบึกบึนไปเลย ก็เป็นคนที่รูปร่างสมส่วน ลีนลีน แต่สุขภาพดี เข้าใจคำว่าลีนลีนไหมคะ ไม่ได้อ้วน ไม่ได้ดูตัวใหญ่ แต่ดูสุขภาพดี ร่างกายสมส่วนชายไทยผู้หญิงไทยนะคะ อะไรแบบนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นในลักษณะแบบไหนคะ หมอตาลดูหน้าการ์ดนิดนึงนะ ในภาพที่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงเป็นคนที่ จุดเด่นของคุณนะคะ จุดเด่นของคุณคือตา ตาของคุณสวยมาก ตาของคุณมันมีเสน่ห์สายตาแววตาของคุณมีเสน่ห์นะคะ เป็นในจุดนั้นนะ แล้วเป็นยังไงอีกคะ แล้วก็ผม คุณอาจจะเป็นคนที่ทำสีผมนะคะ มันมีเสน่ห์ในเรื่องของทรงผมไม่ว่าคุณจะตัดทรงอะไรก็แล้วแต่ หรือสีผมที่คุณทำมีเสน่ห์นะคะ สายตาและผม สีผมทรงผมนะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อย่างที่หมอตาลบอกเนาะ เป็นคนแข็งแรง กำยำนะคะ แล้วก็ ดูแล้วแบบ นะ อะไรอย่างนี้นะ นิดนึงนะคะ ในเรื่องของเชิงแบบนั้นนะคะ นิดนึงนะ ดูแล้วแบบ มันเซ็กซี่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ กำลังดี <laughs> กำลังดีคืออะไรหมอตาล <laughs> อ่ะ เราไม่ลงรายละเอียดลึก อ่ะ เราไปกันต่อที่ไพ่ Oracle พันตานะคะ ขยายเพิ่มเติมเขาจะทำอะไรต่อไป เหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ไปกันเลยเนาะ มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle พันตาอยากบอกเหตุการณ์ต่อไปคนคนนี้จะเข้าหาคุณยังไง เขาจะทำยังไงต่อ เขาจะมัดใจคุณ จะเผยความรู้สึกยังไงนะคะ เขาคนนี้จะมัดใจคุณ จะทลายกำแพง จะเข้าหาคุณยังไง เรามาดูกันด้วยไพ่พันตาสำรับนี้นะคะ เปิดกี่ใบดีอ่ะ เอาที่เคลียร์แล้วกันนะคะ หมอตาลไม่แน่ใจว่ากี่ใบ 5 6 7 8 9 10 เอา 10 ใบก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาจะกลับมายังไง ใบแรกเขาบอกว่าอะไร สองจิตสองใจอยู่ค่ะ ว่าจะเข้าหายังไงดีนะ ใบแรกนี้ สองจิตสองใจ ใบนี้ก็ครามนะคะ สมาธิ ใบนี้รักโชคลาภ เอ้า ถามถึงความรักมีโชคลาภซะงั้น <laughs> Saving เก็บออม เดี๋ยวเราจะดูไพ่โดยรวมนะคะ เราจะมาอ่านโดยรวมเนาะ ดูทิศทางนะคะ หักดิบหรือถอนตัวนะคะ Justice Justice ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมีธาตุลัคนาราศีอะไร เดี๋ยวหมอตาลบอกเพิ่มเติมนะ Sweet Dream Natural Disaster แล้วก็ Perseverance ก้าวข้ามอุปสรรค Pride ความภูมิใจ เขาจะเข้าหายังไงคะ คนคนนี้ตอนนี้กำลังคิด กำลังทบทวนอยู่กับตัวเอง เขาเป็นคนที่ใจเย็นมากนะคะ จากไพ่ที่เราเปิดมาเป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่ไม่รีบร้อนเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการคนที่แบบว่าเข้าหาด้วยความเร่งรีบนะคะ ไม่ใช่สำหรับคนนี้ คนคนนี้จะเข้าหาแบบ ทบทวนก่อน คิดก่อน ไตร่ตรองก่อน หมอตาลรู้สึกว่าเขาจะยังไม่พร้อม ถ้าตัวเขา ยังไม่สามารถดูแลใครได้ นะคะ คนคนนี้จะเป็นในลักษณะความคิดประมาณนี้นะคะ ถ้าเขายังไม่พร้อมในหลายๆอย่าง ยังมีหลายอื่นหลายสิ่งที่จะต้องดูจะต้องรับผิดชอบ ยังไม่พร้อมจะมีความรักเขายังไม่มี แต่อยากเก็บคุณไว้นะเนี่ย เขาจะต้อง เหมือนว่าคนคนนี้มีนิสัยอะไรบางอย่างที่ไม่ดีนะคะ เป็นนิสัยที่เสพติดในเรื่องของนิสัยที่ไม่ดี นะคะ อาจจะเป็นการกระทำคำพูดหรือบางเรื่องบางราว ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ ดื่มหนัก ดื่มหนักหรือ สูบหนักในเรื่องของบุหรี่นะคะ ก็จะต้องไปเลิก จะต้องทำอะไรก็ได้ เขาอาจจะรู้นะ เขาอาจจะรู้ว่าคุณไม่ชอบ เขาอาจจะรู้ว่าคุณไม่ชอบคนลักษณะแบบนี้ ดื่มหนักเกินไป เที่ยวมากเกินไป หรือว่า สูบมากนะคะ ในเรื่องของ สิ่งไม่ดีอะค่ะ เขาจะต้องไปเลิก ต้องไปจัดการ จะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อน คนคนนี้ถ้าตัวเองไม่พร้อมอะ ก็ยังไม่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าเขา หมอตาลรู้สึกว่าเขาแคร์คุณนะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ชอบ ผู้หญิงผู้ชายที่สูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าหนักๆ ดื่ม เมาไม้ทั้งวัน เที่ยวทั้งวันไม่เอาการเอางานอย่างเงี้ย มา คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบคนในลักษณะแบบนั้น เขาก็จะพยายามไม่ทำ พยายามเลิกนะคะ เพื่อตัวเขาด้วยแหละนะคะ เพื่อตัวเขาด้วยแหละ เพื่อสิ่งที่เขาจะต้องก้าวผ่านสิ่งที่ไม่ดี นิสัยหรือพฤติกรรมก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น เหล้ายาปาปิ้งนะคะ อาจจะเป็นนิสัยที่ข้อเสีย ข้อด้อยบางอย่างนะคะ ความเป็นตัวของเขา เขาอยากทำให้คุณภาคภูมิใจที่สุดอะ ทำให้เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบ คบกับคุณแล้วไม่ขายขี้หน้า คบกับคุณแล้วคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาครหา จะได้ไม่ต้องมาว่า เออ ทำไมมีแฟนแบบนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นในลักษณะความคิดประมาณนั้นนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ คนคนนี้มีพื้นดวงดีมากนะคะ แม้ความรักที่ผ่านมาจะไม่ดี แต่พื้นดวงดีมาก เป็นคนที่โชคดี คนคนนี้อาจจะถูกรางวัลบ่อย ถูกหวยบ่อยนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ เขาจะเข้าหาคุณยังไงคะ เขาจะเข้าหาคุณด้วยความจริงใจ จากนี้นะคะ เวลา timing ต่างๆนะคะ มันจะมาเอง คนคนนี้จะแสดงความจริงใจเปิดเผยความเป็นตัวตนของเขากับคุณทีละเล็กทีละน้อยนะคะ มีการฝันถึงกันทุกคืนด้วยนะ หมอตาลขอเปิดเพิ่มนะ ไพ่ไม่ค่อยเคลียร์นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ เขารู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยในการเข้าหาคุณมันอาจจะยังไม่เหมาะ แต่กำลังคิดหาวิธีอยู่นะคะ ขอเปิดเพิ่มหน่อยแล้วกัน ไพ่ไม่เคลียร์ค่ะ แต่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นะ มีไพ่ของข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามอุปสรรคและภาคภูมิใจไพร คืออยากทำให้คุณภาคภูมิใจนะคะ คนคนนี้ป่วยอยู่หรือเปล่าคะตอนเนี้ย ที่ยังไม่ทำอะไรได้ ติด commitment ติดพันธนาการบางอย่าง มาดูซิ มาแล้วค่ะ ไพ่ของการเข้าหาหนึ่งแหละ เพื่อนคุณเพื่อนเขา เพื่อนฉันเพื่อนเธอ อย่างนั้นเลยนะคะ คนที่คุณสนิทไว้ใจ เขาจะเข้าหาคุณและสอบถามจากคนเหล่านั้นนะคะ อาจจะหาคอนแทค อาจจะถามว่า คนนี้โสดจริงหรือเปล่า คนนี้มีใครคบใครอยู่หรือเปล่า หรือคนนี้คุยกับใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเข้าหาจากเพื่อนคุณ สังคมคุณ ทีมคุณนะคะ การติดต่อที่เคยมีให้กัน อาจจะคุณลูกค้าอาจจะมีคอนแทคกันอยู่แล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ปิดบังความรู้สึกเก่งมากจ้ะนะ บอกเลย ปิดบังความรู้สึกเก่งมากคือ ไม่แสดงอาการอะไรออกมาว่าชอบ ว่าสนใจ ว่ารักคุณหรืออะไรเงี้ยนะ ไม่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ใดนะคะ แต่ความรู้สึกที่มีต่อคุณนะมันมากล้นนะคะ หน้าตาหลากหลายหน้าตาภายใน บอกแล้วนะ คลื่นในใจเขาไม่ได้สงบเลย มันปะทุอยู่ตลอดเวลานะคะ น้ำมันกระแทกน้ำลาวาอะไรก็ตามนะ มันปะทุอยู่ในใจตลอดเวลานะคะ คนคนนี้ช่วงนี้ที่เขายังไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เขาอาจจะติดปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายละหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ commitment งานนะคะ หรือบางคนยังไม่ได้หย่าขาดแบบจริงๆจังๆกับคู่รักเก่านะคะ ในเรื่องของเอกสารนะคะ เอกสารมันมีไพ่ justice เกิดขึ้น ไพ่ของศาลตุลาการ เขาอาจจะติดในเรื่องของ อาจจะเคยไปซื้อรถซื้อบ้านหรือลงทุนอะไรที่มันเป็นสัญญาคู่อะค่ะ คู่กันระหว่างสองสามีภรรยา แล้วมันจะต้องเคลียร์ในเรื่องของเอกสารหย่า เอกสารทรัพย์สินอะไรที่จะต้องจัดการ จะต้องเคลียร์ คนคนนี้จะต้องฟรี คนคนนี้จะต้อง เนี่ยก้าวข้ามอุปสรรค สิ่งที่ยึดติดพันธนาการตัวเขาไว้ ถึงจังหวะเวลานั้นถึงจะเข้าหาคุณนะคะ ถึงจะเข้ามาเปิดเผยแสดงความรู้สึกที่มีต่อคุณผ่านสังคมของคุณ เพื่อนคุณเพื่อนเขาอาจจะรู้จักกันก็ได้นะคะ คุณคือคนที่เข้าไปฮีลเขานะคะ คุณอาจจะไม่รู้ตัว ฉันไปฮีลอะไรแกนะ ฉันฮีลอะไรแกหรอ อะไรเงี้ย ฉันไม่รู้นะ คุณอาจจะมี energy บางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาชอบ และทำให้เขามีความสุข ทำให้เขามีรอยยิ้ม คุณเป็นแบบนั้นค่ะ เข้าไปฮีลใจจากคนที่ไม่เคยคิดอยากจะมีความรัก กลับมาอยากมีความรักก็เพราะคุณนะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะ ไพ่ก็ประมาณนี้นะ สถานการณ์ความรักในวันนี้นะคะ เป็นของใคร ใช่ของคุณหรือเปล่า ใกล้เคียงหรือเปล่า ถ้าใช่หรือใกล้เคียงก็น้อมรับพลังงานดีๆแบบนี้ไปนะคะ นี่คือดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง นำไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ FC ทุกคนทั้งใหม่และเก่านะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนหมอตาลผ่านช่องทาง QR Code ตรงนี้ให้ค่าครูค่ากาแฟค่าขนมหมอตาลได้ หรือรวมทั้งดูดวงส่วนตัวกราบขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าใครอยากดูก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ และอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็นี่เลยค่ะ ปุ่มด้านล่างนี้ใต้ชื่อคลิปเป็นรูปหัวใจ ปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณ ให้กำลังใจผ่านช่องตาล Little Tarot ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันนี้ขอให้คุณเป็นวันที่ดี วันที่สดใสและราบรื่นในชีวิต การเงินการงานผ่านไปได้รุ่ร่วงสำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ และขอให้เจอความรักคนที่ดีคนที่จริงใจต่อจากนี้นะคะ สนุกสนานกับคลิป Enjoy your clip วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ